หัวใจฉันไม่อยากจะสงสัย ในตัวของซันสคาเลย แต่พอมาคิดดีๆแล้ว ฉันก็มีลางสังหรณ์ว่าเป็นเขา แล้วฉันจะหาความจริงได้ยังไงกัน ฉันจะไปถามสมาจิตดีไหม ตอนนั้นมันกำลังบอกชื่อใครกับฉันนะ ใครนี่โทรมากวนไม่หยุดไม่หย่อนเลย ฮัลโหล นี่คุยกับใครนะยิ้มทำไมขอคุยด้วยหน่อยสิ ฮัลโหลฮัลโหล เธอคงจะไม่ชอบเสียงฉันมั้งตัดสายไปแล้วล่ะ ไม่รู้เป็นใคร
เธออาจจะรู้สึกอายอ่ะ เดี๋ยวจะให้คุยกับเธอที่หลังนะครับ
โอเค
อืม
ทำไมฉันรู้สึกว่า ฉันได้ยินเสียงสวดมนต์นี้มาก่อนนะ ฉันอาจจะรู้จักคนที่โทรมาก็ได้ ไม่ว่าเขาเป็นใคร เขากำลังโทรมาก่อกวน และเขาก็เล่นเกมสกปรกด้วย
สวัสดีค่ะ เป็นไงบ้างคาราน
สวัสดีครับ
เชิญเลยค่ะ มานั่งก่อน นั่งก่อนเลยนะ เชิญเลย พี่ฉีเต้า เตรียมขนมนมเนยมาหน่อยสิ เป็นยังไงบ้างตอนนี้ กำลังจะไปหาพอดีเลยนะคะ ทำไมถึงต้องลำบากด้วย ต้องมาสิ เรามาจากฝั่งเจ้าสาวนะ คุณทากุล ฉันอยากจะรู้ว่าตอนนี้น่ะคุณเลิกเกลียดพวกเราหรือยังคะ ที่จริง วันนี้ ฉันมา เรื่องที่จะให้ซาเนียกับซันสคาแต่งงานกันนะ
สัจคากับซาเนเขาชอบกันนะครับ
เหมือนจะเป็นเบอร์ของซาเนียสินะ เป็นเธอนี่เองสินะที่ขโมยหัวใจของสันสคาเขาน่ะ ฮัลโหล นี่ใครกันคะ โอ้ ฉันป้าฉีต้านเอง ลืมแล้วหรือไง ป้าคะ นี่หนูเองนะคะเอาบา ทำไมโทรศัพท์เครื่องนี้ถึงอยู่กับป้าล่ะ นั่นมันโทรศัพท์ใครคะ มันก็เป็นของคนที่เธอโทรหานะสิ เธอโทรหาสันสคาจะมาถามฉันทำไมกันล่ะ โทรศัพท์มันดังฉันเลยคิดว่าซาเนียโทรมา จะให้ฉันเรียกสันสคาให้ก่อนไหม ไม่ค่ะป้า ช่างเถอะค่ะ ไว้หนูจะคุยกับเขาทีหลังเอง ขอบคุณนะคะ คารานก็มานี่แต่เธออยากจะคุยกับสันสคา แล้วก่อนหน้านี้เธอตัดสายทำไมนะไม่ช่างเถอะไร้สาระ สันสคาน่ะมีแต่คนอยากโทรหาอยู่แล้ว
สัน
อี